มีใครยังใช้เขียงเก่าเขียงขึ้นรากันอยู่ไหมคะ มาค่ะ มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะคุณพี่คะ วันนี้นะคะมีเขียงมาแนะนำค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นเขียงสแตนเลสสองด้านค่ะสองด้านแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านนี้นะคะเขาจะเป็นสแตนเลสค่ะ เป็นสแตนเลสแบบ hairline นะคะ จะเป็นสแตนเลสเงาๆมีลายนิดๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้สับเนื้อสัตว์นะคะ สับหมูสับเนื้อสับไก่นะคะ หั่นหมูหั่นปลาได้เลยนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งค่ะทุกคนคะด้านหลังนะคะ เขาจะเป็นอะคริลิกเนื้อหนาๆแบบนี้เลยนะคะ มีลวดลายนิดนึงนะคะ เอาไว้เวลาที่เราหั่นผักนะคะ หั่นผลไม้นะคะ ไม่ลื่นค่ะ ตัวนี้นะคะใช้งานง่ายใช้งานสะดวกนะคะ ไม่ขึ้นราและนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นที่ขูดนะคะ ขูดกระเทียมค่ะ ขูดกระเทียมขูดขิงนะคะ เอาไว้ใช้งานได้เลยนะคะ คิดมาให้อย่างดีเลยค่ะ ทุกคนคะแล้วดูค่ะ ด้านข้างเขียงแบบนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านค่ะ เขาหุ้มด้วยตัวซิลิโคนอย่างดีนะคะกันเขียงเป็นรอยค่ะ นี่เลยค่ะ มีด้ามจับให้เป็นแบบสแตนเลสแบบนี้นะคะ ด้ามจับให้ถนัดมือนะคะ จะวางเก็บนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใครจะเอาแขวนได้นะคะ วางตั้งได้ แล้วตัวนี้นะคะ สะดวกมากๆนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ ดีไซน์สวยนะคะ พกพาไปได้ทุกที่ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ขึ้นราด้วยค่ะทุกคนคะใครจะเอานะคะ วันนี้เลยค่ะ เขาจัดโปรลดราคาพิเศษนะคะ เหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่คะ ใครจะเอานะคะ รีบกดรีบจิ้มในตะกร้ากันเลยก่อนที่สินค้าจะหมดค่ะ